สวัสดีครับ และขอเสียงชาว Hunger Games ขอต้อนรับเข้าสู่งานพรีเมียร์ The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes Thailand Premiere ปรบมือต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเราเนรมิตนะฮะเมเจอร์รัชโยธินแห่งนี้ให้กลายเป็นมหานครแคปิตอลเพื่อต้อนรับการกลับมาของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเลยก็ว่าได้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes Thailand Premiere.
Enjoy the show.
5, 4, 3, 2, 1.
Enjoy the show.
Are you coming to the tree when I told you to run so we both be free? Strange thing did happen here, no stranger would it be. We met up at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? Strange thing did happen here, no stranger would it be. We met up at midnight in the hanging tree.
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนูนาหนึ่งธิดาและทีมคอรัสจาก Fascinating Four and Friends สุดยอด โอ้โห
Are you coming to
Welcome to the Capital.
You look like you shouldn't be here.
Mr. Snow, let me ask you one final time. What are the Hunger Games for?
กลัฟคณาวุฒิครับ
โอ้โห นี่ ครับ
โอ้ยคนนี้ หล่อมากหล่อ เสียงมา เสียงมาจ้ะ เสียงมาครับผม โอ้โห กราฟหล่อมาก
ครับผม
mentor สโนว์ด้วย
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็เขินมากๆด้วยครับผมเพราะว่าวันนี้คือ
ครับ เออเขินอะไรเขินอะไรก่อน
เขินพี่แฟนคลับนี่แหละครับผม
ลูซี่หนึ่งธิดา เมื่อสักครู่รับดอกไม้สีขาวไปแล้ว
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
น่ากลัวมากค่ะ
ยังไง
เพราะอย่างที่ใครได้ทราบกันว่า เมื่อมีใครสักคนได้รับดอกไม้สีขาว นั่นหมายความว่าจะต้องมีเรื่องเกิดขึ้น
ครับ
<laughs> Strange thing did happen here. No stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree.